ธนบัตรในสมัยรัชกาลที่ เก้า วันนี้นะครับมีมาให้ชม สอง ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบที่ เก้า และธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบที่ สิบ นะครับ เริ่มจากธนบัตรฉบับแรกนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ อักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับ อักษรข้อความร้อยบาทนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นซุ้มประตูยอดมงกุฎนะครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นรูปยักษ์นะครับ เป็นรูปปั้นยักษ์นะครับสองตนนะครับนี่ครับทั้งซ้ายและขวานะครับ ส่วนเบื้องซ้ายนะครับตรงนี้นะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับพระครุฑพ่านะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ลายเซ็นสวินิจฉัยกุลนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ นะครับ ด้านล่างนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสวินิจฉัยกุลนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับป่วยอึ้งภากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นช้างไอยราพตนะครับ ช้างสามเสียนนะครับ ลักษณะสีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีแดงนะครับ ขนาดของธนบัตรนะครับ แปดจุดเจ็ด คูณ สิบสี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ พลิกด้านหลังธนบัตรนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เป็นพระที่นั่งที่ทำด้วยหินอ่อนนะครับ เป็นหินอ่อนที่สั่งมาจากประเทศอิตาลีนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ ก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ โทมัสเดลาลูแอนด์ คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับพิมพ์ที่บริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์ คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ นี่ครับด้านบนตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยไทย ตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ สังเกตนะครับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโดมขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีโดมขนาดเล็กอยู่รายรอบนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่เก้านะครับ ก็เป็นพระพักตร์ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ หมวดอักษรนะครับและหมายเลขธนบัตรนะครับ ก็จะพิมพ์ด้วยหมึกสีดำนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ แทบไม่ผ่านการใช้นะครับ กระดาษขาวสวยนะครับเรียบแบนนะครับธนบัตรเรียบตึงนะครับไม่มีรอยพับไม่มีรอยยับนะครับ นี่ครับไม่มีคราบเหลืองนะครับ สภาพสวยนะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับราคาฉบับละหกร้อยบาทนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบนะครับ ผลิตออกมาเพียงชนิดราคาเดียวนะครับเป็นธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบประกาศใช้สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ผลิตโดยบริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์คัมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ พลิกด้านหลังธนบัตรนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ขนาดของธนบัตรนะครับ แปดจุดเจ็ดคูณสิบสี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ ลักษณะสีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีแดงนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบนะครับมีสองลายเซ็นนะครับ นะครับส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรที่มีลายเซ็นของสวินิจฉัยกุลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ป่วยอึ้งภากรนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนอีกลายเซ็นนะครับก็จะเป็นลายเซ็นของสวินิจฉัยกุลพิสุทธิ์ นิมานเหมินนะครับ เป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นสีแดงนะครับ ไม่ใช่สีขาวนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนใหญ่จะผลิตมาเป็นสีแดงนะครับ ส่วนพื้นของกระดาษนะครับเป็นพื้นสีขาวนะครับแต่เป็นธนบัตรสีแดงนะครับ ลักษณะของธนบัตรนะครับจะไม่มีการโรยไหมนะครับ ราคาของธนบัตรนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็จะมีราคาฉบับละ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับธนบัตรราคาตกนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ฉบับละ แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับราคาของธนบัตรมีขึ้นมีลงนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ นี่ครับมีความสวยงามนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับเป็นธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบที่สิบนะครับตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับ มุมด้านขวาธนบัตรนะครับ นะครับตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อย อาราบิกนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ก็จะมีความสวยงามคมชัดนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ